สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกกันเรื่องพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะคะ กษัตริย์องค์สำคัญมากๆของอาณาจักรล้านช้าง จากข้อมูลวิดีโอที่เราดูกันมา พระองค์นี้ทรงเป็นบุคคลที่น่าสนใจจริง ๆ มีบทบาทหลายด้านเลย ทั้งการเมือง การปกครอง การสงคราม
ใช่ครับ แล้วก็โดยเฉพาะด้านศาสนาด้วยนะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือ หลายเหตุการณ์ในชีวิตพระองค์เนี่ยโดยเฉพาะจุดสำคัญสำคัญนะครับ มันมีข้อมูลหรือบางทีก็เป็นตำนานเล่าต่างกันไปเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันครับ
ก็น่าสนใจตรงนี้แหละค่ะ งั้นเป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาประเด็นสำคัญสำคัญนะคะ จากเรื่องราวชีวิตวีรกรรมต่างๆ ของพระองค์ ให้เห็นภาพรวมที่มันชัดเจนขึ้น
ครับผม
มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ จุดแรกเลย การขึ้นครองราชย์ซึ่งซับซ้อนเหมือนกันนะคะ เพราะว่าทรงมีสิทธิ์ในสองบัลลังก์เลย
ใช่ครับ คือทั้งลานช้างในฐานะโอรสพระเจ้าโพธิสารราช และก็ล้านนาที่เชียงใหม่ ผ่านทางพระมารดาคือพระนางยอดคำทิพย์
แล้วเรื่องการได้ครองเชียงใหม่นี่ข้อมูลก็ไม่ตรงกันอีกใช่ไหมคะ
ครับ มีหลายกระแสเลยบ้างก็ว่า พอเจ้าสายคำสิ้นพระชน เสนาบดีก็เห็นว่า พระองค์สืบเชื้อสายเหมาะสม ก็เลยทูลเชิญ แต่อีกทางหนึ่งก็มีข้อมูลว่า ตอนนั้นเชียงใหม่วุ่นวายอยู่แล้ว แบบว่ามีปัญหาภายใน แล้วกลุ่มของพระนางจีรประภา ซึ่งเป็นพระอัยยิกา หรือยายของพระองค์เนี่ยเป็นฝ่ายหนุนให้ขึ้นครองราชย์ในฐานะหลาน
อืม การมีข้อมูลหลายด้านแบบนี้มันสะท้อนอะไรเกี่ยวกับยุคนั้นไหมคะ หรือว่าการบันทึกประวัติศาสตร์
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ มันก็อาจจะสะท้อนมุมมองที่ต่างกันไปนะครับ อย่างบันทึกของราชสำนัก ก็อาจจะเน้นเรื่องความชอบธรรมตามสายเลือด แต่อันอื่นก็อาจจะมองเรื่องการเมืองภายใน หรืออำนาจที่แท้จริงตอนนั้นมากกว่า
ค่ะ
แต่ยังไงก็ตามนะครับ ข้อสรุปก็คือ พระองค์ได้ครองล้านนาจริง ๆ ในช่วงแรก
แต่ครองได้ไม่นานก็มีเหตุให้ต้องกลับล้านช้าง
ใช่ครับ เพราะพระบิดาคือพระเจ้าโพธิสารราช สวรรคตพอดี แล้วก็เกิดปัญหาเลย คือพระอนุชาต่างมารดาเนี่ยชิงราชสมบัติกัน
ค่ะ เจ้าท่าเรือกับเจ้าวรวงศาใช่ไหมคะ
ครับผม ทีนี้พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็เลยต้องเสด็จกลับล้านช้าง
แล้วการกลับครั้งนี้ไม่ได้กลับมาพระองค์เปล่าๆนะคะ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก คือทรงอัญเชิญพระแก้วมรกตแล้วก็พระพุทธรูปสำคัญองค์อื่น ๆ จากเชียงใหม่กลับมาล้านช้างด้วย
โห การอัญเชิญพระแก้วมรกตนี้ต้องมีความหมายมากๆ แน่ ๆ เลย
แน่นอนครับ คือในยุคนั้นเนี่ย การมีพระพุทธรูปสำคัญ โดยเฉพาะพระแก้วมรกตไว้ในครอบครอง มันเป็นการเสริมบารมี แล้วก็ประกาศความชอบธรรมในการเป็นกษัตริย์อย่างยิ่งใหญ่เลย
แล้วเรื่องการได้ราชสมบัติล้านช้างคืนนี่นะคะ ข้อมูลว่ายังไงบ้าง
ก็ต่างกันอีกครับ บางก็ว่าพระอนุชายอมถวายคืนแต่โดยดี แต่บางข้อมูลก็บอกว่าต้องใช้กำลังนิดหน่อย หรือว่าต้องควบคุมสถานการณ์ก่อนถึงจะได้ครองราชย์อย่างเป็นทางการ
อืม พอครองล้านช้างเรียบร้อยคราวนี้ก็ต้องมาดูเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านใหญ่อย่างพม่ากับอยุธยาแล้วนะคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นใหญ่ในรัชสมัยของพระองค์เลย โดยเฉพาะเมื่อเชียงใหม่เนี่ยเจ้าผู้ครององค์ต่อมาคือพระเมกุติ หันไปพึ่งพม่า
เอ้า อย่างนั้นก็กระทบกับล้านช้างสิคะ
กระทบเต็มๆครับ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ไม่พอพระทัยเลย กลายเป็นชนวนความขัดแย้งกับพม่าโดยตรง นี่น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญอันนึงเลยที่ทำให้ทรงตัดสินพระทัยย้ายราชธานีจากหลวงพระบาง ลงมาที่เวียงจันทร์
อ๋อ เพื่อให้ใกล้ชิดสถานการณ์มากขึ้น แล้วก็ตั้งรับได้ง่ายขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ เรื่องยุทธศาสตร์เป็นหลัก แล้วก็มีการพยายามสร้างสัมพันธ์กับอยุธยา เพื่อจะมาช่วยกันต้านพม่า
ก็คือการสร้างพระธาตุสีสองรักที่เป็นสัญลักษณ์ของไมตรีต่อกัน
ถูกต้องครับ แต่ความสัมพันธ์มันก็ซับซ้อนนะ คือมีเหตุการณ์สำคัญตอนที่ทรงขอพระเทพกษัตรีธิดาของพระมหาจักรพรรดิมาอภิเษก
ค่ะ ทางอยุธยาก็ตกลงแล้วนี่คะ
ตกลงแล้วครับ แต่ปรากฏว่าพระมหาธรรมราชาที่ครองพิษณุโลกอยู่ตอนนั้น ซึ่งโน้มเอียงไปทางพม่าอยู่แล้วเนี่ย ดันส่งข่าวให้พระเจ้าบุเรงนอง ยกทัพมาชิงตัวพระเทพกษัตรีไปกลางทางเลย
โอ้โห เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงคะเนี่ย
ครับ เรื่องใหญ่เลย มันทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างล้านช้าง พิษณุโลก แล้วก็อยุธยาเองเนี่ย ตึงเครียดหนักเข้าไปอีก แล้วสุดท้ายมันก็บานปลายไปสู่ความขัดแย้งอื่น ๆ อีกนะครับ แม้ล้านช้างจะพยายามช่วยอยุธยาตอนหลัง แต่สุดท้ายอยุธยาก็เสียกรุงให้พม่าอยู่ดี
แต่ถึงอย่างนั้นพอต้องสู้กับพม่าโดยตรง พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็ทรงเก่งเรื่องการรบเหมือนกันนะคะ
เก่งมากครับ ตอนพม่ายกมาตีเวียงจันทน์เนี่ยทรงใช้กลยุทธ์เลย คือทิ้งเมืองก่อน
ทิ้งเมืองเลยเหรอคะ
ครับ ล่อให้ทัพพม่าตามเข้ามาในพื้นที่ที่อาจจะลำบากหน่อย เป็นป่าเขาที่ชุ่มน้ำแล้วก็ใช้กองโจร กองกำลังขนาดเล็ก คอยซุ่มโจมตี ตัดเสบียง จนทัพพม่าบอบช้ำ เสียหายหนัก สุดท้ายก็ต้องถอยทัพกลับไปเอง
สุดยอดเลยค่ะ เป็นทั้งนักรบ นักการทูตจริง ๆ แต่ว่าช่วงสุดท้ายของพระชนชีพทำไมถึงกลายเป็นปริศนาคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าแปลกใจ แล้วก็ข้อมูลหลากหลายมาก ๆ เลย คือมีทั้งบอกว่าสวรรคตตอนรบกับพม่าที่แถวๆน้ำงึม บ้างก็ว่าหายตัวไปเฉยๆในป่าตอนเสด็จประพาส อีกกระแสก็ว่าโดนลอบปลงพระชนโดยพวกกบฏทางใต้ พวกชาวข่าตอนไปปราบปราม หรือบางทีก็อาจจะเกี่ยวข้องกับศึกทางเขมรด้วยซ้ำไป
สรุปคือไม่มีใครรู้แน่ชัดเลยเหรอคะว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้น
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังเป็นปริศนาอยู่ครับ หาข้อสรุปที่ชัดเจนไม่ได้จริง ๆ
แต่ถึงแม้ว่าช่วงท้ายพระชนชีพจะเป็นปริศนา สิ่งที่พระองค์ทรงสร้างไว้โดยเฉพาะเรื่องศาสนาวัฒนธรรมนี่คือชัดเจนมากนะคะ แล้วก็ยิ่งใหญ่มาก
ชัดเจนที่สุดเลยครับ ผลงานเด่นๆ ที่เราเห็นกันชัดๆ ก็คือการบูรณะพระธาตุหลวงที่เวียงจันทน์ให้สวยงามยิ่งใหญ่แบบปัจจุบัน แล้วก็การสร้างวัดสร้างพระพุทธรูปสำคัญสำคัญอย่างพระองค์ตื้อ
อ๋อ แล้วก็ตำนานพระสุขพระเสริมพระใสที่เชื่อกันว่าพระธิดาของพระองค์สร้างใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตำนานนั้นก็ผูกโยงกับรัชสมัยนี้แหละ แล้วก็ยังมีการบูรณะพระธาตุพนมตามรอยพระบิดาด้วย
โอ้โห เรียกว่าเป็นยุคทองทางศาสนาแล้วก็ศิลปะของล้านช้างเลยก็ว่าได้นะคะ
ไม่ต้องสงสัยเลยครับ สิ่งเหล่านี้มันหล่อหลอมตัวตน ความทรงจำของชาวลาวมาจนถึงปัจจุบันเลย
ค่ะ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ จะเห็นเลยว่าพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ทรงเป็นกษัตริย์ที่บทบาทซับซ้อนแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ เป็นทั้งนักรบ นักปกครอง ผู้สร้างแล้วก็ผู้อุปถัมภ์ศาสนาอย่างแท้จริง
ครับผม และก่อนจะจบกันไป ผมอยากจะทิ้งท้ายข้อสังเกตไว้นิดหนึ่งให้ไปลองคิดกันต่อนะครับ คือการที่เรื่องราวของวีรบุรุษในประวัติศาสตร์ อย่างพระองค์ท่านเนี่ยมันมีหลายแง่มุม หรือบางทีก็ขัดแย้งกันเอง มันสะท้อนให้เราเห็นอะไรบ้าง เกี่ยวกับธรรมชาติของการจดจำการเล่าเรื่อง หรือแม้แต่การสร้างประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรา
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมาก ๆ เลยค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ